สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะนุกจะมาทำ Pick a Deck นะ หัวข้อที่ว่าเอ่อคุณ จะได้เจอคนใหม่เร็วๆนี้ไหมนะคะสำหรับ คนที่ อยากจะรู้ว่าตัวเองจะมีโอกาสนะคะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาหาไหมนะคะ ก็มีสามกองให้เลือกนะคะ กองที่หนึ่งสีม่วงดำนะคะ กองที่สองก็เป็นสีแดงนะ แล้วก็กองที่สามเป็นสีน้ำเงินนะ เลือกกองที่ดึงดูดใจเรามากที่สุดนะคะ โอเค หวังว่าคงจะเลือกกันแล้วนะ เดี๋ยวเราดูกองแรกก่อนนะคะ เป็นสีม่วงดำนะ ว่า คุณจะได้เจอนะ หรือว่ามีคนใหม่ๆเข้ามาหาคุณไหมนะคะ เร็วๆนี้ ขอดูหน่อย อืม มีไหมคะ ขอดูหน่อย มีสิบไม้นะคะ เจ็ดถ้วย อืม แล้วก็มี เก้าดาบ แล้วก็คิงถือดาบนะคะ เขา คนที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่ จะมีงานเยอะอะค่ะนะ เขาอาจจะ ทำงานเยอะ ทำงานเหนื่อยอะไรอย่างนี้ จะมีความเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของงานนะ แล้วก็ อาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะ คือ เขาน่าจะ ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอยู่ในสายงานที่ต้องเป็นผู้นำอะค่ะนะ ต้องมีการตัดสินใจอะไรอย่างนี้ เขาเป็นคนค่อนข้างที่มีบุคลิกแบบ นิ่งๆนะคะ ออก เอ่อ นิ่งสุขุม อาจจะดุดุดูจริงจังอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นคนที่อาจจะมีคนเข้าหาเขาเยอะนะคะ ด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานหรือว่าด้วย เอ่อ โปรไฟล์ของเขานะคะ เขาเป็นคนที่บางทีก็เป็นคนที่คิดเยอะเครียดเหมือนกันคนคนนี้นะคะ อืม เขาคนนี้นะคะ คนที่จะเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้นะ ขอดูอีกว่าคุณกับเขาจะเจอกันที่ไหนนะคะ คุณและเขาจะเจอกันที่ไหนนะคะ มีสี่เหรียญเก้าถ้วยนะคะ อืม สามดาบแปดเหรียญนะ อาจจะเจอกันในสถานที่ที่มีเอ่อเครื่องดื่มนะ หรือไปนั่งทานข้าวหรือว่า ไปติดต่อนะคะ ในเรื่องของธุรกิจ หรือการเงินก็ได้นะคะ นะ พวกคุณจะไปเจอกันตรงนั้นนะคะ หรือ เอ่ ตัวเขาหรือตัวคุณอาจจะเพิ่งผ่าน ความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดหรือว่าความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้ามาก็ได้นะคะ อืมแล้วก็ยังค่อนข้างจะ คือไม่ตัวเขาก็ตัวคุณอ่ะมันมันสลับกันได้คือแบบว่า เอออาจจะยังไม่ได้เปิดใจสักขนาดนั้นนะคะในช่วงที่เจอกันแรกๆกันนะเพราะว่าอาจจะยัง คิดเยอะหรือว่าปิดกั้นตัวเองอยู่นะคะสี่เหรียญคือกับเรื่องราวที่เคยผ่านมานะคะอาจจะทำให้ เอ่อมีความรู้สึกกลัวความสัมพันธ์ก็เป็นได้นะคะคือยังไม่อยากจะเปิดใจสักเท่าไหร่นะ ขอดูหน่อยว่า เขาจะเข้ามาหาคุณ นะคะ ในรูปแบบไหนขอดูหน่อยเขาจะเข้ามาหาคุณในรูปแบบไหนคะ อืม หนึ่งดาบ หกถ้วยสองดาบนะคะแล้วก็ เด็กถือถ้วยนะเขาอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะกรกฎพิจิกมีนนะแต่จะโดดเด่นใน ชาวธาตุลมนะคะ เขาจะเข้าหาคุณยังไงนะชาวกองที่หนึ่ง นุกมองว่าเขาจะเป็นฝ่ายแบบ เอ่อ ตัดสินใจที่จะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณเลยนะคะจะแสดงออกนะคะความรู้สึกดีๆให้กับคุณจะเข้ามาจีบคุณเลยแหละนะเขาจะทำให้รู้ว่าเอ่อ ว่าว่าเขาว่าสนใจคุณนะเอ่อ อาจจะเข้ามาขอเบอร์หรือว่าเข้ามาทำให้คุณรู้ว่าเขาชอบคุณอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาจะไม่เขาจะไม่อ้อมค้อมค่ะนะเขาจะเป็นคนที่แบบตรงๆอะไรอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็จะมีการ สื่อสาร อ่ามีการพูดคุยกันนะคะ อืมแต่ มีสองดาบขึ้นมาไม่แน่ใจว่า คุณ จะปิดกั้นเขาไหมนะ นะคะ แต่เขาจะเข้าหาคุณแน่นอนนะเขาจะเปิดเผยมากๆเลยแบบแสดงออกให้คุณรู้นะคะสำหรับชาวกองที่หนึ่งนะคนที่จะเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้นะคะหรือ คุณกับเขาอาจจะมีเอ่อ ช่วงวัยหรืออายุที่แตกต่างกันก็ได้นะคะ มาขอดูชาวกองที่สองหน่อยนะคะ สีแดงนะคะขอดูหน่อยว่า เร็วๆนี้นะคะใครจะเข้ามาหาคุณขอดูตัวตนของเขาหน่อย ห้าดาบนะคะ เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะนิ่งๆนะคะมีความมั่นคงในเรื่องของ การงานการเงินนะคะคือ เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยโรแมนติกนะคนคนนี้แต่มีความเจ้าชู้อยู่เป็นคนที่เก่งฉลาดแล้วมีความรอบรู้นะคะคนคนนี้นะเขาจะเป็นคนที่หัวดีอ่ะอืมเรียนเก่งนะคะแต่เป็นคนที่มีความใจร้อนเหมือนกันไม่ค่อย ไม่ค่อยยอมใครนะคะนิสัยของเขานะเขาอาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรหรือว่าเป็นชาวธาตุไฟก็เป็นได้นะคะ เมษสิงห์ธนูนะ ขอดูหน่อยนะ คุณกับเขาจะเจอกันที่ไหน สี่เหรียญห้าไม้นะคะ Justice ขึ้นมานะ The Sun คุณอาจจะไปเจอกันในสถานที่ที่แบบ เนี่ยแหละ สถานที่ที่มีปัญหากันนะ มี มีคนเยอะแยะไปหมด เอ่อ มีความขัดแย้งกันนะคะ หรือว่าสถานที่ที่แบบมันต้อง ต้องใช้ความคิดหรือว่ามีการตัดสินอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ อาจจะเป็นสถานที่ที่เป็นศาลให้ความยุติธรรมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ที่แบบว่าเนี่ยแหละประมาณว่ามี มีการตัดสินอะไรอย่างเงี้ย อืม ศาลยุติธรรม เอ่อ รักษาความถูกต้องอะไรอย่างนี้นะ หรือว่ากฎหมายอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความสดใสหรือว่ามีความเป็นเด็กในตัวเขานะคะ เขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่แต่เขาก็มีความเป็นเด็ก มีความคิดบวกนะคะ คนคนนี้นะ เป็นคนที่ชอบความถูกต้องนะคะ เขาอาจจะเป็นชาวราศีตุลนะ คุณก็จะเจอกัน หรือว่าอาจจะมีเรื่องมีปัญหาแล้วเขาก็จะเข้ามา เข้ามาเคลียร์ปัญหาให้คุณก็ได้นะคะ สำหรับกรณีที่จะเจอกันนะ กองที่สอง เขาอาจจะเป็นแบบอยู่ฝ่ายแบบยุติธรรมรักษาความถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย เออ แบบเจอกันมีปัญหาเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำให้คุณแก้ไขปัญหาไม่ได้ เขาอาจจะเข้ามาตรงนั้น คุณอาจจะเจอเขาณตรงนั้นนะ ขอดูหน่อยว่าเขาจะเข้าหาคุณยังไงคะห้าเหรียญสิบไม้ ควีนถือถ้วยนะคะ แล้วก็มีเจ็ดไม้นะ เขาจะพยายามเข้าหาคุณนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่เลือกเยอะนะ ชาวกองที่สองนะ คนเข้าหาเยอะอยู่แล้ว แต่คุณก็ค่อนข้างเลือกเยอะนะ อืม คุณก็ค่อนข้างโลกส่วนตัวสูงเหมือนกันนะ ชาวกองที่สอง เอ่อ เขาจะเป็นคนฝ่ายเข้าหาคุณ เป็นคนตามคุณน่ะ อืม เขาอาจจะตื้อคุณนะคะ ในความสัมพันธ์ เขาจะพยายามค่ะ เขาจะพยายามกับคุณมากๆเลย เพื่อที่จะได้เข้าหาคุณ เขาอาจจะแบบรู้ว่าคุณเป็นคนที่แบบเลือกเยอะ หรือแบบอาจจะไม่สนใจเขาด้วยซ้ำคนคนนี้ แต่เขาจะพยายามค่ะ สิบไม้คือพยายามมากนะ แล้วก็เจ็ดไม้อีก พยายามที่จะเข้าหาคุณ เขาอาจจะถึงขั้นตื้อคุณเลยก็ได้นะคะ คนคนนี้นะ นี่ก็เป็นลักษณะนะคะ ของคนที่จะเข้าหาคุณนะคะ ในเร็วๆนี้ อืม สำหรับชาวกองที่สองนะ ขอดูกองที่สามหน่อยว่า คุณจะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมนะคะ เร็วๆนี้ ขอดูตัวตนของเขาหน่อยค่ะ คนใหม่ๆที่จะเข้ามาหาคุณนะ ตัวตนของเขานะคะ อาจจะเป็นชาวราศีเมถุนนะ The Sun เจ็ดไม้ แล้วก็มี เก้าเหรียญนะคะ เขาเป็นคนที่อาจจะเป็นคนขี้เหงา เป็นคนที่ชอบเก็บตัวนะ เป็นคนที่แบบสันโดษอะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความเย่อหยิ่งในตัวเขาเองนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่ อืม โปรไฟล์ค่อนข้างดีนะคะ ฐานะการเงินของเขาก็ดีนะคะ การงานของเขาก็ดี เขาเป็นคนที่มีความพยายามนะคะ ในการใช้ชีวิตของเขา หมายถึงอาจจะเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการต่อสู้กับปัญหาอะไรอย่างเงี้ย เขาจะเป็นคนไม่ยอมแพ้นะคะ คนคนนี้นะ เป็นคนคิดบวกค่ะนะ อาจจะเป็นเด็กกว่าคุณ หรือว่ามีใบหน้าที่อ่อนกว่า วัยก็ได้นะคะ The Lover อาจจะเป็นชาวราศีเมถุนนะคะ ขอดูหน่อยนะว่า คุณกับเขาจะเจอกันที่ไหนนะ เจ็ดเหรียญ หกเหรียญนะคะ อืม สิบเหรียญ แล้วก็มี Justice ขึ้นมานะ เหมือน เหมือนชาวกองที่ ชาวกองที่หนึ่งหรือเปล่านะ คือ เป็นเหรียญหมดเลย คือคุณอาจจะเจอกันใน ในที่ทำงานที่มันมีการลงทุนน่ะนะ ที่อาจจะลงทุนกันแบบเอาเงินแบบมาต่อ ต่อยอดอะไรอย่างนี้นะคะ ทางธุรกิจอะนะคะ อืม คือ อาจจะเจอกันผ่านครอบครัวนะคะ หรือว่าใน ในที่ที่ต้องไปทำธุรกิจนะคะ แล้วก็มีการลงทุนอะไรอย่างนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินเยอะแยะไปหมดนะคะ สำหรับชาวกองที่สามนะ แล้วก็ อาจจะเป็นสถานที่ที่แบบ เอ่อ เกี่ยวกับการบัญชีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ อ่า การบัญชี การเช็ค เอ่อ เอกสารอะไรที่มันแบบ ต้องมีเอกสารให้มันแบบเคลียร์ให้มันถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย เป็นสถานที่ประมาณนั้นนะคะ นะ อืม อาจจะมีการแบบ เหมือนกับสถานที่ที่มีเกี่ยวกับการเงินการตรวจตราอะไรอย่างนี้นะคะ หรือเป็น เอ่อ สถานที่คือธนา ธนาคารก็ได้นะ คือมีเรื่องการเงินหมดเลยนะคะ อาจจะเกี่ยวกับเนี่ยแหละเรื่องงานส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็มีการเงินเข้ามานะ คุณจะเจอเขาตรงนั้นนะคะ คนคนนี้นะ เขาอาจจะเป็นชาวราศีตุลนะ ขอดูหน่อยว่าเขาจะเข้าหาคุณยังไง ชาวกองที่สาม ควีนเหรียญนะคะ แล้วก็มีไนท์ถือดาบ โอ้ แล้วก็มี หนึ่งเหรียญกับ The Moon นะ อืม เขาจะเข้าหาคุณมากๆนะคะ เขาอาจจะเข้าหาคุณหนักเลย คือแบบ จู่โจมเข้าหาคุณเลย เขาค่อนข้างเป็นคนใจร้อนนะคะ คุณก็อาจจะยังนิ่งๆอยู่นะคะ คุณก็ดูเชิงของคุณไปก่อน คุณก็ยังไม่ได้แสดงออกอะไร แต่เขาอะ จะเข้าหาคุณมากๆเลย แล้วก็จะนะ แบบ เอ่อ ยื่นมือ ยื่นความรัก ความรู้สึกดีๆเข้ามาให้กับคุณเลยอะนะ คือแบบยื่นความสัมพันธ์ดีๆ ความรู้สึกดีๆให้กับคุณอะ อืม เหมือนคือจะแสดงออกให้รู้ว่า ว่าเนี่ยฉันแบบ เออ ผมชอบคุณนะ อะไรอย่างเงี้ย คือ ให้รู้เลยอะค่ะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบ บุกหนักเหมือนกันนะคะ คนคนนี้นะ แบบ ใจร้อนอะ อืม เขาจะเข้าหาคุณหนักมาก คนคนนี้นะคะ แล้วก็จะทำให้คุณรู้เลยว่าเขาเข้าหาคุณนะ เขารู้สึกดีๆกับคุณนะ อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ แต่ อืม ใน ใน เขาไม่สามารถที่จะชัดเจนกับเราได้นะ สำหรับชาวกองที่สาม The Moon นะ ความสัมพันธ์นี้ชัดเจนไม่ได้นะคะ อืม นะ คือเขาแสดงออกก็จริง แต่เขาไม่สามารถที่จะชัดเจนแบบ หรือเขาค่อนข้างที่จะวิตกกังวลก็ได้ เดี๋ยวนกขอดูเพิ่มว่า The Moon คืออะไรนะ เช็คเพิ่มหน่อย อืมอืมอืมโอเคนกเข้าใจละ คืออย่างนี้นะ เขาเข้าหาคุณ แล้วทีเนี้ยคุณอาจจะนิ่งๆ คุณแบบ คุณไม่ได้ ไม่ได้แสดงออกอะไรว่า เออ ชอบหรือไม่ชอบเขาอะนะ แล้วทีเนี้ยคือมันมี The Lover ขึ้นมาตั้งแต่แรก เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่แอบชอบคุณก่อน ข้างเดียวก่อนนะคะ เหมือนรักข้างเดียวก่อนเนี่ย แล้วเขาก็แบบ เอ่อ รู้สึกดีๆกับคุณมากเลย พยายามที่จะแบบเข้าหาคุณนะคะ ขอโอกาสจากคุณอะไรอย่างเงี้ย เขาค่อนข้างซีเรียสเลยนะ ซีเรียสคือ ค่อนข้างคิดมากเลย วิตกกังวลเลยว่า เอ๊ะ คือเขาคาดหวังอะว่า ว่าความสัมพันธ์นี้มัน มัน มันจะไปต่อได้ไหม คือแบบสามไม้เขาค่อนข้างหวังอะ หวังกับคุณมากเลย คือแบบ เขารุกคุณหนักมากเลยอะ เขาแบบ เขาเป็นกังวลว่า ว่าคุณจะสนใจเขาไหม อะไรอย่างนี้นะ เพราะว่าเหมือนคุณไม่ค่อยจะสนใจเขาสักเท่าไหร่อะ คุณแบบ เออ เขา เขาแบบขายขนมจีบมา คุณก็แบบ อ๋อเหรอเลย อะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่ค่อยสนใจเขาสักเท่าไหร่ เหมือนแบบเป็นควีนก้ม ก้มหน้าอยู่เห็นไหมคะ คือไม่ ไม่ได้อะไรกับเขาไง อืม ประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็น สำหรับ ชาวกองที่สามนะคะ ที่แบบจะมีคนใหม่ๆเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้ไหมนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกคนที่เข้ามาติดตามนกนะ ยังไงวันนี้นกขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ